ข่าวของเธอคนนี้นะครับ อย่างนางเอกสุดสวยของเมืองไทยนะครับ อย่างพี่อั้มพัชราภานะ แล้วก็รู้อยู่ดีว่าทั้งคู่นะเขาสนิทกันนะครับกับพี่เอศุภชัยนะ คู่นี้เขาซี้กันมากๆนะครับ รู้หรือเปล่าพี่เอเนี่ยเขาดีใจอย่างมากคุณผู้ชมเพราะพี่อั้มเนี่ยนะครับ มีการเซอร์ไพรส์ตัดชุดสวยๆมาให้พี่เอนะครับเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ถึงที่บ้านเลยกับชุดชุดนี้คุณผู้ชม เห็นแล้วคือชุดสวยมากนะครับ มีโอกาสเจอพี่อ้ำทั้งทีนะ ต้องไปถามประเด็นนี้กันสักหน่อย รวมไปถึงนะไปอัปเดตว่าวาเลนไทน์ปีนี้ไม่รู้ว่าพี่อ้ำอาจจะโสดหรือเปล่านะเอาไปฟังพี่อ้ำนะครับ เปิดใจกันดีกว่า
แล้วอย่างหมอช้างบอกว่าปีนี้ได้ใช้เก้าอี้นั้นแน่นอน
แต่ต้องออกจากบ้านก่อน ไปกินข้าวก็ชอบร้านไม่มีคน ชอบกินกับเพื่อนหน้าเดิมๆ โอกาสเจอยาก ถ้าไม่ใช่เพื่อนของเพื่อน เพราะเพื่อนของเพื่อนนี่ก็เจอกันหมดแล้วล่ะ หมดครบแล้วค่ะ คนมันจะมีมันก็มี ต่อให้เจอที่ไหนก็ตาม เข้าวัดจะเจอหน้าวัดก็มี ถ้ามันจะมี คนไม่มีมันก็ไม่มี อ้ำก็บอกว่าเออนอนอยู่บ้านเฉยๆ คนจะผ่านหน้าบ้านมันก็มันก็ต้องมีป่ะ ก็ต้องมีแหละ แต่ปีไหนอ่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ ไม่หาบุพเพมันมีก็มีไงโหทุกคนเห็นอ้ำมาตั้งแต่เด็กอะใช่ไหมเขาคงอยากให้อ้ำแบบมีคู่ครองมีแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะ คือถ้าก้าวข้ามผ่านตอนไม่มีมันอยู่ตอนนี้อยู่แบบมัน happy มากเลย จะหาเรื่องใส่ตัวทำไมเนาะ จากที่ผ่านมาอุ้ยไม่มีอันนั้นไม่รับสิอ้ำไม่ได้รับข้อความ จากเพื่อนของเพื่อน แล้วแม่งก็ไม่เคยมีโอกาสเจอใครอยู่แล้ว
วาเลนไทน์นี้ก็คือ
ก็อยู่คนเดียวกับเพื่อนๆอ้ำก็ถ่ายทุกวันว่าอ้ำอยู่บ้านกับหมากับพ่อแม่อ้ำไม่มีอะไรไปไหนเลยจริง ๆ
ถ้าวาเลนไทน์เห็นช่อดอกไม้นี่คือยังไงครับ
เพื่อนซื้อให้ เพราะเพื่อนชอบส่งมาให้แล้วก็ไม่ลงชื่อ แต่อ้ำรู้ว่า จะเป็นใครบ้างอ้ำรู้ค่ะ ใช่ใช่เพราะเห็นเขาชอบแบบชอบใส่ชุดซ้ำอ่ะเขาเป็นคนใจดีกับคนอื่นแล้วให้ให้คนอื่นทุกๆคน แต่เขาไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลยเขาก็จะประหยัดกับตัวเองเรารู้สึกว่า เอ้ยเราอ่ะก็อยากให้เขาเงินที่เราไถ่เขามาได้เราก็อยากจะคืนเขาไปบ้างในบางในส่วนนี้ให้เขาได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็หาแบบในหนังสือแล้วค่ะ แล้วก็ให้ช่างที่พี่เอตัดประจำอะค่ะเขาจะรู้ไซส์กัน คือสรีระผู้ชายกับผู้หญิงอะ คือมันจะไม่เหมือนกันแบบแบบมันจะต้องเลือกแบบบางทีถ้าไปตรงๆสะโพกเขาไม่ได้ คือผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงมันจะเป็นอย่างเงี้ยกับอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะใส่เป็นบางแบบได้แต่ผู้ชายอ่ะอย่างพี่เอเขาจะตรงตรงๆหน่อยยกเป็นอย่างเงี้ยตรงๆหน่อยเขาโมข้อนี้ต้องขอพูดเลยนะอ้ำซื้อไซส์ L เพราะอ้ำเราเป็นคนมีสะโพกอ้ำก็ซื้อ L แต่ข้างบนหลวมก็จะไปกัดกัดนิดๆหน่อยๆแล้วพอขยายก็ไซส์เขาเนี่ยถามทุกคนในบ้านพี่เอโกหกพี่เอชอบบอกไซส์เดียวกับอ้ำสิบค่ะเขาเอาเขามาเยอะแล้วใหญ่ไปคิดตีน่าเกลียดเขาเล่นใหญ่อยู่แล้วว่าอ้ำก็ไม่รู้เขาดีใจจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะดีใจจริง คือเขาเป็นคนที่ใครทำอะไรให้เขาก็ดีใจซาบซึ้งอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเราทำให้เขาอ้ำว่าเขาน่าจะซาบซึ้งเพราะเราวันเกิดเขาเราไม่ได้ไปไงคะแล้วก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อวานเองอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจค่ะเขาใส่อยู่แล้วล่ะค่ะ